เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ เจี๊ยบฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผม วันนี้รีวิวที่อู่สีนะครับค่อนข้างแดดแรงมากๆครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น XLT นะครับอยู่ในราคาที่ 754,000 บาทนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นแคปนะครับ ยังไงลูกค้า เจี๊ยบก็ฝากรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับก่อนจะชมคลิปนะครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับรบกวนนิดนึงเพราะว่าเวลาลงคลิปจะได้ ดูชัดเจนนะครับจะได้ แจ้งเตือนนะครับ อ๋อแดดร้อนครับพูดวนไปวนมาครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงเข้าไปดูกันเลยครับว่าใส่อะไรให้มั่งนะครับ นี่ก็ช่วงใกล้ๆปีใหม่แล้วครับลูกค้าคงมองหารถหลายๆท่านนะครับเป็นตัวเลือกนะฟอร์ดเป็นตัวเลือกนะครับ หรือว่าสนใจฟอร์ดเนี่ยก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับเข้ามาลอง test ได้โทรหาเจี๊ยบได้ตลอดนะครับฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผม อยู่ตรงแยกปทุมวิไลนี่เองนะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ อันนี้แต่งแบบให้แบบเรียบๆเลยครับผมเรียบๆแค่นี้ก็หล่อแล้วครับผมฟอร์ดนะครับ กระจังหน้าแดงดำนะมีไฟ3ดวงนะครับ แล้วก็สกู๊ปมีให้นะครับผม นี่นะฮะเป็นดำด้านนะครับสกู๊ปนะครับสกู๊ปเนี่ยทำสีก็ได้นะครับ บางลูกค้าก็ยังชอบเป็นเอกลักษณ์ของ XLT อยู่นะครับ บางลูกค้าก็อยากให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับแต่ขึ้นอยู่ว่าชอบแบบไหนนะครับ บางลูกค้าชอบสีดำ แต่รุ่น XLT มันก็เด่นหน่อยพอใส่ตัวนี้เข้าไปก็ จะรู้เลยครับว่ารุ่น XLT นะฮะ แคปนี้จะมีตั้งแต่ XL Plus XLT นะครับ แตกต่างออปชั่นกันไปนะครับ นะฮะเจี๊ยบให้มองดูโดยรวมเลยนะครับว่าใส่อะไรมั่งนะครับ แม็กซุ้มล้อ6นิ้วพวกนี้แม็กออฟโรดนะครับใส่ให้หมดนะครับ เอางี้ดีกว่าครับก็คือเปิดใจได้เลยนะครับเพจเจี๊ยบชัดเจนนะครับ ไหวเงินดาวเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยครับเพราะแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน นะครับแต่ละรุ่นบางอันเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆครับ เช่น wide body หรือว่าชุด F150 อย่างเงี้ยมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ เพราะว่า ถ้า wide body เรียนตรงๆนะครับชุด wide body มันไม่มีส่วนลดอยู่แล้วนะครับ เรียนตรงๆนะครับเพราะว่าชุดราคามันสูงค่อนข้างแพงบางลูกค้าจะเอาทั้งส่วนลดทั้งของแถมมันไปไม่ไหวหรอกครับ อันนี้พูดตรงๆเลยครับประเทศ ฟอร์ดไทยแลนด์นะครับให้งบประมาณนี้แต่ว่าออโต้แกลเลอรี่ก็คือ ดันสุดแล้วครับผม นะครับบางลูกค้าจะเอาทั้งส่วนลดทั้งของแถมมันไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่า เรียนตรงๆนะครับผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่า อยากได้ของแถมทั้งส่วนลด แต่ถ้าเล่นชุด wide body มันไม่มีส่วนลดจริงๆครับผม ไหวเท่าไหร่แจ้งเจี๊ยบมาได้เลยนะครับ เนี่ยถ้ามองโดยรวมนะครับผมคนตรงนะครับก็คือไหนได้ก็ได้ไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับชัดเจนนะครับเพจเจี๊ยบนะครับ ไม่มีมาหักหน้าหักหลังทีหลังนะครับจบแบบไหนจบแบบนั้นนะครับผมนะครับ เนี่ย แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วครับแม็กแบบติ๊กเกอร์ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรุ่น XLT ภายในมันนะฮะ กล้องหน้าหลังผมก็ใส่ให้นะครับแต่เผอิญว่าฟิล์มมัน เพิ่งติดก็เลย ยังไม่แขวนกล้องให้เขาเนี่ยนะฮะกล้องนะฮะ มันก็จะไปโชว์กล้องหลังด้วยนะครับกล้องหน้าด้วยนะครับ จอยดอยนะครับ XLT สเปคค่อนข้างจะเยอะกว่า XL Plus หน่อยนะครับแต่แรงม้าแรงบิดเท่ากันนะครับส่วนใหญ่แตกต่างออปชั่น จอเจอไฟที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอะไรเงี้ยครับมันก็จะเพิ่มออปชั่นเข้ามา cruise control อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งรุ่น XL Plus จะไม่มีนะฮะ แต่แรงม้าแรงบิดก็เท่ากันนะครับบางลูกค้าก็ไม่ซีเรียสบางลูกค้าก็อาจจะเน้นออปชั่นก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับยังไง ก็รบกวนลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ต้องการสอบถามแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยครับบอกตรงนะฮะ ได้อะไรมาได้ข้อเสนออะไรมาหรืออะไร มาเสนอเจี๊ยบดูครับเพราะว่า มันแตกต่างกันไม่มากหรอกครับนะครับบางครั้งก็โดนปั่นมาเยอะนะครับเซลล์ปั่นมาเยอะ แต่เพจเจี๊ยบชัดเจนนะครับจะไม่ปั่นนะครับ แบบไหนแบบนั้นนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าลูกค้าต้องช็อปอยู่แล้วแต่จริงๆงบจริงๆมัน diff กันไม่เกิน 5,000 ถึง 10,000 ครับผมเรียนตรงๆแค่นี้แหละ นอกนั้นมันก็แตกต่างกันไป แตกต่างกลยุทธ์ของเซลล์แต่ละท่านนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าส่วนลดเยอะให้ดูปีรถปีค้าง รถค้างสต็อกอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะต้องดูดีๆนะครับอันนี้เรียนตรงๆเพจเจี๊ยบชัดเจนนะครับผม โอเคครับมีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม ร้อนมากครับ